ขอบคุณหลายๆลูก
ครับ แรงดีมากเลยครับตัวนี้ ใส่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Enjoy and Fishing นะครับผมวันนี้ก็พานานาออกหมายตกปลาช่อนนะครับ นี่มาแถวบ้านนะ น้ำใสอยู่นะครับ พอได้อยู่แต่มันแห้งนะครับ หมายร่องแบบ เดี๋ยวเรามาหาตีปลาช่อนกันนะครับผม จะได้ผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอ้โห เห็นไหม น่าจะนอนอยู่ตรงนั้นพอดีครับ โอ้โห ไซส์น่าจะใหญ่ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงมาดูผลงานของผมกันนะครับ กัดแล้วครับนะ เต็มคำครับ กบยางทีโม่ตัวสีเหลืองนะครับผม ขนาด 3.8 เซน เต็มคำครับ ตัวเล็กๆแบบนี้ อันนี้ก็เป็นหมายบ่อนะครับ พอดีว่าแม่ ที่เจ้าของบ่อเขาให้ตกปลาไปให้แม่อุ้ยอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ว่างพอดีก็ผ่านมาก็เลยแวะ เข้ามานะครับ ไม่รู้ว่าจะ
Good.
ได้กลับไปให้ไหมนะ <laughs> ต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับ มีขี้โคลนติดคัน เช็ดเช็ดเช็ด ได้แล้วครับคุณแม่ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปให้แม่อุยนะครับ โอ้โห ไซส์สวยเลยครับนะ กัดเจ้าทีโม่นะครับ นี่ ไซส์ แต่ จะดูผอมๆหน่อยนะ แต่ก็ไม่ผอมมากนะครับ ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ไซส์สวยครับนะฮะ โอ้โห ไซส์สวยอยู่ นี่ โอ้ วิ่งย้อนสาย แรงดีเลยครับ วันนี้น่าจะไซส์สวย แรงดีมากเลยครับตัวนี้ โอ้โห ไซส์โลแน่นอนครับตัวนี้ โอเค งัดมันๆนะครับ โอ้โห ดูขนาด ลอกเขาคันปลาครับ
Oh my god!
ครับนะ ไซส์ใหญ่ โอ้โห ทีโม่นะครับผม ตัวสีเหลืองนะ เต็มคำเลย เต็มเต็ม โอเคครับน้าๆ เดี๋ยวคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ มันเริ่มจะมืดแล้วนะ นี่ สำหรับหมายนี้ได้ไปอีกสองตัว แล้วก็ได้ก่อนทางหมายเข้ามาอีกหนึ่งตัวนะ ส่วนสองตัวนี้ผมจะเอาไปให้เจ้าของเขานะครับผม ผมก็มางัดเอามันมากครับ ไซส์โลเลย ส่วนอีกตัวเล็กเดี๋ยวผมจะไปปล่อยที่บ่อของผมนะครับผม ผลงานวันนี้ก็นี่เลย สีเดียวงัดไปสามตัวนะครับ นี่สภาพยังหล่อเหลาเหมือนเดิม นี่นะครับผม เจ้าทีโม่นะ สุดจริงครับผม ลองใช้ดูครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ Enjoy นะครับทุกคน บ๊ายบาย
ขอบคุณหลายๆ ลูก
ครับ